เคยเสก อธิษฐานหรือให้พรตัวเองตอนตื่นนอนไหมคะ นะคะ ถ้าเราอยากให้วันนั้นเป็นวันที่ดีวันที่มีความสุข ลองนะคะ ลองทำดู ตื่นนอนลืมตาขึ้นมา ขอบคุณสิ่งที่เรามี รอบตัว ขอบคุณลมหายใจ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสามารถนึกได้ แล้วก็ให้พรตัวเอง เราอยากได้อะไร อยากให้อะไรเกิดขึ้นในวันนั้น ลองตั้งจิตนะคะ แล้วบอกตัวเองทุกๆวัน ทำให้เป็นนิสัย เป็นความรู้สึกจริงๆ ใหม่ๆเราทำเนี่ย ก็เหมือนกับเราท่อง ท่องหนังสือ แต่พอเราทำประจำประจำเนี่ย มันก็จะเป็นความรู้สึก ความรู้สึกมันจะดึงดูดความดีงามนะคะ ถ้าเรารู้สึกดี สิ่งดีงามก็จะเข้ามาในชีวิต แต่ถ้าเรารู้สึกไม่ดี สิ่งนั้นรีบดีดออกไปนะคะ ไปโฟกัสสิ่งดีๆใหม่นะคะ แล้วสิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตค่ะ